สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ พิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้น มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ ทุกครั้งที่ผมนำคลิปที่เกี่ยวกับการพิสูจน์พระสมเด็จด้วยน้ำขมิ้น กับผมจะบอกเพื่อนๆอยู่เสมอว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว โปรดใช้พิจารณาในการรับชมนะครับเพื่อนๆ เพราะเหตุผลส่วนตัวของผมคิดว่ายังไม่มีข้อยุตินะครับ เราไม่สามารถจะพิสูจน์พระสมเด็จแท้หรือเก๊ด้วยน้ำขมิ้นได้นะครับเพื่อนๆ เพราะมันมีเหตุผล มีปัจจัย มี เหตุที่ทำให้เราจะต้องพิจารณา ตามหลักฐานตามเหตุผล ในการที่จะพิสูจน์พระสมเด็จด้วยน้ำขมิ้นนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆ จงใช้พิจารณาในการรับข้อมูล แยกแยะวิเคราะห์สงเคราะห์ประเมิน ความรู้ให้เป็นของเราเองนะครับเพื่อนๆ ดังนั้น พระสมเด็จที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้น กับผมจะบอกเพื่อนๆอยู่เสมอว่า เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเหมือนดังคลิปนี้ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆเราเอาองค์นี้ก่อนนะครับนี่ด้านซ้ายมือของเรา องค์นี้นะครับเพื่อนๆ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยสุกเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนย โดยส่วนตัวของผมแล้วองค์นี้คือแท้เลยนะครับ แต่ทำไมน้ำขมิ้นจึงออกมาแดง อันนี้อาจจะเป็นเพราะสาเหตุบางประการ นะครับ สมเด็จบางครั้งเราใช้เราเก็บ บางครั้งถูกอากาศและไม่ถูกอากาศ บางครั้งมวลสารบางตัวทำให้ปฏิกิริยาทางเคมีเปลี่ยนไปก็มี ดังนั้นผมจึงบอกเพื่อนๆว่าเราจะพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นไม่ได้นะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆเป็น บล็อกพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยยุคปลายนะครับ เส้นบังคับพิมพ์นี้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆมาลงตรงนี้นะครับ ตรงกลางระหว่างแขนเลยนะครับถ้าวัดดู นะครับ ลักษณะวรรณะของพระงาช้างเลยนะครับเพื่อนๆ แตกลายสังคโลกนะครับ องค์นี้มีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาเม็ดหยกครบสูตรนะครับเพื่อนๆ เรามาดูพระพักตร์นี่เหมือนเมล็ดพริกไทย เกศทะลุซุ้มพริ้วสวย ดั่งสายลมหนักแน่นดั่งภูผาพาดเลยซุ้มระฆังไปนะครับเพื่อนๆ เรามาดูเส้นด้านในยุบย่นย่อเข้าไปหาซุ้มระฆังด้านในอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ดูนะครับดูสวยงามมากนะครับ แล้วเราจะเห็นคอท่านเนี่ยเป็นเส้นเลยนะครับเพื่อนๆดูหน้าอกก็ผึ่งผายหน้าเกรงขาม ดูแขนท่านทั้งสองข้างทิ้งดิ่งลงมาอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ พุทธศิลป์สุโขทัยพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับ แล้วก็แขนตรงนี้ก็เรียวงามคอดเล็กน้อยนะครับ เส้นชายจีวรก็เลือนลาง เรามาดูเส้นผ้าทิพย์หรือเส้นนิสีธนะก็เลือนลางเป็นธรรมชาติ เรามาดูฐานสิงห์ที่สองเหมือนเรือสำเภาเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นคมขวานทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ ลักษณะเนื้อพระก็ยุบย่นย่อแยกลงมาอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็จะเห็นฐานหมอนตรงนี้นะครับ มนทื่อแกร่งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ลงลักดำมาปิดทองคำเปลว ล้างลักออกด้วยมืออาชีพนะครับ โดยไม่ทำให้เนื้อพระชำรุดเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่คือองค์แรกด้านซ้ายมือเรานะครับ มาดูองค์ที่สองด้านขวามือเรานะครับ องค์นี้ผมทำหล่นนะครับเพื่อนๆ ดูขอบข้างบนแตกเลยนะครับ ผมก็สูง 172 นะครับ ผมจับระหว่างอกประมาณ 1 เมตรนะครับ จากอกผมลงมาที่ปลายเท้า แตกอย่างแรงนะครับ ผมคิดว่าเนื้อพระคงหักแล้วนะครับ แต่ที่ไหนได้ ปรากฏว่าเนื้อพระเพียงแค่ชำรุดออกเพียงเล็กน้อยนะครับ ที่ได้ยินเสียงระเบิดนี้เป็นการจุดพลุนะครับเพื่อนๆคืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญเดือน 12 เป็นคืนวันลอยกระทง เป็นคืนที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่พอดีเลยนะครับเพื่อนๆ เสียงข้างๆเขาลอยกระทงยิงพลุกันนะครับ เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆยามค่ำคืนเรามาฟัง เรื่องพระสมเด็จขณะเดียวกันเพื่อนๆเขาก็ลอยกระทงยิงพลุกัน ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นว่า ถ้าหากพระเจอน้ำขมิ้นแล้วแดงติดองค์พระ หลุดออกลำบากนะครับเพื่อนๆดังองค์นี้นะครับ แต่ถ้าพระสมเด็จเป็นพระแท้เจอน้ำขมิ้นแล้วเนี่ย ออกง่ายนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลบก็ออกแล้วนะครับเอาอะไรสะกิดนิดหน่อยก็หล่นแล้วนะครับ น้ำขมิ้นนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยมีเม็ดพระธาตุเต็มเลยนะครับนี่ เต็มเลยนะครับทั่วองค์พระเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ ทั่วเลยนะครับนี่เราจะเห็นนะครับลักษณะวรรณะของพระก็ออกก้านมะลิแห้งเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ดูพระพักตร์ เป็นเมล็ดพริกไทยนะครับ เกศ เป็นรูปกลวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่แหลมจดซุ้ม เดี๋ยวลักษณะซุ้มก็ยุบย่นหดเข้าไปด้านในเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้ลักษณะไม่มีการตัดขอบนะครับลักษณะเหมือนกับ แกะออกจากบล็อกพิมพ์ก็วางเลยนะครับ อาจจะเหตุผลด้วยขณะนั้นว่าคน กำลังทำพระนั้นอาจจะลืมหรืออาจจะ มีเหตุบางประการอันใดไม่ทราบได้ แกะ มวลสารออกจากบล็อกพิมพ์ไม่ได้ตัดหน้าตัดหลังนะครับแกะออกวางเลยนะครับองค์นี้ เราจึงได้เห็นความเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทุบท่านมากมายขนาดนี้นะครับเพื่อนๆคือท่านหล่นลงพื้นแต่ผมก็ขอขมาท่านก็พิสูจน์ท่านด้วยน้ำขมิ้นเลย ปรากฏว่าออกมาเหลืองนะครับ ดังที่เห็นนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือความงาม ที่แตกต่างนะครับ เรามาดูด้านหลังกันขององค์นี้บ้างนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูด้านหลัง เป็นรอยปูไต่นะครับ รอยปูไต่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ รอยปูไต่ที่เป็นธรรมชาติขณะเดียวกันก็มีรอย หนอนด้นนะครับ รอยหนอนด้นนะครับผุดขึ้น ดูขอบด้านหลังก็ ไม่เป็นสันนะครับมนทื่อนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะ มีรอยยุบ แตกร้าวราน ตามขอบด้วยนะครับเพื่อนๆที่ผมชี้นะครับ ทั้งสี่มุมนะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะครับนี่ ไม่เป็นสันนะครับมนทื่อเลยนะครับเพื่อนๆ มันวาวหนึกนุ่มแกร่งฉ่ำมือนะครับองค์นี้ แล้วเราก็มาดูด้าน ข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับเพื่อนๆเนี่ย อย่างนี้อ่ะไม่เป็นการเติมแต่งนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ เป็นด้านข้างเรียกว่าข้างเรียบ แกะออกจากบล็อกพิมพ์ไม่มีการปาดหน้าปาดหลังนะครับแกะออกจากบล็อกพิมพ์ก็วางเลย เรียกว่าข้างเรียบนะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ ยังมีลักดำติดอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆองค์นี้ แล้วเราก็มาดู เราดูทุกข้างเลยนะครับนี่ เรายังมีเห็นเม็ดแดงอยู่นะครับเนี่ยเม็ดแดง เม็ดแดงแล้วก็ก้อนผงพุทธคุณยังติดอยู่นะครับนี่ ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนี่ แล้วเรามาดูอีกข้างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือความงามเลยนะครับงามแบบธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่ง องค์นี้นะครับ แต่องค์นี้เจอน้ำขมิ้นแล้วแดงนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ มีเม็ดแดงเม็ดดำผุดขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมครับ องค์นี้ถ้าถามส่วนคนเป็นยังไงส่วนบุคคลของผมก็คือเป็นพระแท้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแต่ถ้าสายขมิ้นก็บอกว่า ไม่ถึงยุคนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แต่ท่านสวยงามนะครับ มวลสารครบ แม่พิมพ์ถูกต้อง พุทธศิลป์งาม อ่อนพริ้วดังสำรี หนักแน่นดังภูผา สุขุมคัมภีรภาพ นะครับแต่ปรากฏว่าเอาขมิ้นลงแดง ดังนั้นผมบอกเพื่อนๆแต่ต้นแล้วว่า เราต้องพิจารณาโดยแยบคายโยนิโสมนสิการ เชื่อในหลักและเหตุผล นะครับ น้ำขมิ้นเราไม่สามารถพิสูจน์พระได้ 100% เพราะมีเหตุมีปัจจัยมีตัวแปรเข้ามาอีก เพื่อนๆต้องแยกแยะวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีนะครับ จงใช้ สติปัญญาที่เรามีตริตรองใคร่ครวญ เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด นะครับ นี่คือ องค์แรกนะครับเจอน้ำขมิ้นแล้วแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์นี้ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังท่านดู สวยงามนะครับเพื่อนๆ หนักแน่นนุ่มนวล ฉ่ำมือ ดูแล้วลักษณะท่าน เหมือนมีรอยปูไต่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ลักษณะมี หนอนพรุน ขึ้นเต็มรอบด้านหลังพระ ลักษณะสีเหมือน ก้านมะลิแห้ง ด้านข้างไม่เป็นสันมนทื่อ ดูสวยงามนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันเป็นยังไงครับ นี่คือด้านข้างนะครับเพื่อนๆ การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเราต้องพิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับนี่ เราจะเห็นเม็ดแดงเม็ดดำ ขึ้นตามขอบพระ นี่คือเม็ดดำนะครับนี่หลุมเทพ ชัดเจนนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เรามาดูอีกข้างนะครับ เราจะเห็นเม็ด พระธาตุนะครับเพื่อนๆนี่ ขึ้นหลายเม็ดเลยนะครับ ตามขอบข้าง ดูอีกข้างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือเม็ดแดงนะครับ แล้วเราก็จะเห็นการ ยุบแยกแตก ขอบอย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะเดียวกันที่หลุมเทพก็มีคราบขาวๆเป็นคราบ แคนไซต์เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ เรามาดูอีกข้างนะครับ อันนี้เราเห็นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นประปรายตามหลุม ให้เห็น เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็จะมีคราบอนาคอนไนต์เกิดขึ้นที่หลุมเทพด้วยนะครับ ที่ขาวๆนี่คือ การตก จากมือผมนะครับเพื่อนๆ ผมก็เอาน้ำขมิ้นลงตรงนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าเหลืองครับไม่แดง มี เม็ดแดงด้วยนะครับที่ผมชี้ตรงนี้ เรามาดูอีกข้างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงามนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือเม็ดดำ เราดูครบทุกข้างแล้วนะครับทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันอีกครั้งนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับเพื่อนๆ ด้านหน้านี้สีก้านบุหรี่แห้งเลยนะครับนี่ดูสิครับเพื่อนๆนี่ มีเม็ดพระธาตุเม็ดแดงเม็ดดำผุดขึ้นตามขอบ เต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ก็คือเม็ดพระธาตุนะครับนี่ก็เม็ดพระธาตุเม็ดเบลเลอร์เลยนะครับ ขึ้นตามขอบ สวยงามนะครับองค์นี้เจอน้ำขมิ้นแล้ว เหลืองนะครับ ตาม สายของ กลุ่มนี้ก็จะบอกว่าพระองค์นี้คือพระแท้เลยนะครับ เพราะเจอน้ำขมิ้นแล้วเหลืองครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโปรดพิจารณาในการรับชมใช้ปัญญาตรีตรองใคร่ครวญให้ดีนะครับ แล้วก็เก็บเอามาเป็นข้อมูลของเราในการศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ